นิ้วทั้งห้าไม่เท่ากันฉันใด ความสามารถของแต่ละคนมีไม่เท่ากันฉันนั้น ธรรมชาติต้องการสอนให้เราอยู่ร่วมกัน อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย บางสิ่งที่เขาขาดเราอาจมี บางสิ่งที่เขาดีเราอาจด้อย คนเราล้วนเกิดมาเพื่อเติมเต็มกันและกัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็พบกับเบลล่าลูกสาวป้าหมออีกแล้วนะคะ วันนี้เราพบกันในช่องโหราพยากรณ์ชีวิตค่ะสำหรับวันนี้นะคะ EP ที่ 8 แล้วนะ EP ที่ 8 นี้เราก็ยังอยู่เกี่ยวกับไฝเหมือนเดิมค่ะ แต่เราปรับเปลี่ยนมาเป็นไฝที่อยู่บนรูปร่างของมนุษย์ หรือรูปร่างของคนเรานั่นเองค่ะ ที่อยู่ในลำตัวนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเสนอเกี่ยวกับ ไฝที่อยู่ในที่ลับค่ะ นั่นไงคะ พอพูดถึงที่ลับทุกคนก็จะนึกหลายๆอย่างนะคะ ที่อยู่ในที่ลับหรือใต้ร่มผ้านั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเบลล่าก็จะให้ท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านช่วยสังเกตของตัวเองหน่อยค่ะ ว่ามีไฝอยู่บริเวณลำตัวตรงไหนบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนดูนะคะเบลล่าขอกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจกด Subscribe ให้เบลล่าด้วยนะคะโอเคค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ วันนี้จะเป็นไฝตามร่มผ้านะคะ ก็คือไฝในที่ลับนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะเอาไฝของ หน้าอกก่อนแล้วกันนะคะ หน้าอกผู้ชายนะคะ ชายใดที่มีไฝที่หน้าอกเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นคนที่สติปัญญาดี เฉลียวฉลาด ชอบเล่าเรียนวิชานะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ มีชื่อเสียงเกียรติยศ เนื้อคู่ก็จะเป็นคนที่รอบรู้ค่ะ และเป็นคนที่ฐานะดีมากนะคะ เนื้อคู่ค่ะของผู้หญิงบ้างค่ะ หญิงคนนั้นจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ จะมีคนเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวนะคะ เป็นคนที่มีคนชอบใจ รักใคร่ของคนทั่วไปนะคะ ชีวิตในการครองเรือนเนี่ยจะประกอบไปด้วยความสุขค่ะ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ ใครที่มีไฝที่หน้าอกนะคะ เรามาต่อกันที่หัวใจนะคะ อยู่ตรงบริเวณที่หัวใจนะ เขาบอกว่ามันเหมือนกันนะคะของชายและหญิง เขาบอกว่าจะเป็นคนที่ทะเยอทะยานค่ะ ในชื่อเสียงเกียรติยศของคุณเองนะคะ ถ้าเป็นหญิงเนี่ย มักจะชอบการสมาคมในวงสังคมนะคะ ที่มีชื่อเสียง และจะตั้งตัวเป็นหลักเป็นฐานได้ เพราะมีผู้ใหญ่ช่วย อุปการะช่วยเหลืออยู่เสมอค่ะ ทำราชการนี่จะดีมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นฝ่ายที่สะดือค่ะ ชายหญิงเหมือนกันนะคะ ชายหญิงนั้นจะเป็นคนที่มีสติปัญญาที่สุขุมรอบคอบ ใจคออบอ้อมอารี มีความเมตตา และก็จะมีโชควาสนาอยู่เสมอนะคะ หลักฐานในการทำงานดีมาก คู่ครองจะมีคุณเนี่ยคะจะมีรูปร่างที่ค่อนข้างขาวและมีความรู้ที่ดีค่ะ ต่อไปไฝที่ขาหนีบนะคะ หญิงกับชายนี่เหมือนกันนะ ถ้ามันข้างใดข้างหนึ่งค่ะ ก็คือว่าถ้ามีก็คือความหมายเหมือนกัน แสดงว่าคนนั้นนี่เป็นคนเฉลียวฉลาดนะคะ สติปัญญาดี ขยันหมั่นเพียร ชอบการเข้าสังคม ฐานะดี มักมีโชคลาภจากเพศตรงข้ามเสมอค่ะ ต่อไปที่โคนขาซ้ายกันบ้างนะคะ ชายหญิงเหมือนกันนะ ก็จะเฉลียวฉลาดสติปัญญาดี ขยันหมั่นเพียร ชอบการเข้าสังคมเป็นที่หนึ่ง เนื้อคู่เนี่ยรูปร่างเล็กนะคะ ค่อนข้างขาว มีความรู้ดีค่ะ ต่อไปที่หลังเท้าขวากันบ้างนะคะ ชายหญิงเหมือนกันนะ ชายหญิงนั้นจะรักความสงบค่ะ มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด ขยันหมั่นเพียร เมื่ออายุย่างเข้ากลางคนนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีความสุขตลอดไปเลยค่ะ เพราะว่าเหนื่อยมามากนะคะ เนื้อคู่นั้นจะเป็นคนที่รู้จักกันมานานมากแล้วนะคะ คือคนที่อยู่ใกล้ตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปอยู่ที่ฝ่าเท้านะคะ ชายหญิงนี่เหมือนกันนะ ก็จะมีนิสัยที่เป็นคนที่กล้าหาญค่ะ อดทน เข้มแข็ง ทำอะไรก็ทำจริงนะคะ ชอบการท่องเที่ยวนะคะ เข้าวัยกลางคนแล้วจะมีความสุขมากค่ะ เนื้อคู่ที่แท้จริงนั้นนะคะ จะเป็นคนที่นิสัยใจคอที่ดีค่ะ มีความรู้สูง จะกินอยู่ดีมากเลยนะคะ ก็คือว่าถือว่าร่ำรวยเลยทีเดียวค่ะ
กับอันไหนบ้างตรงกับข้อไหนบ้าง วันนี้นะคะเบลล่าขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วคลิปต่อๆไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เบลล่าก็ขอมาขอกำลังใจค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบลล่าด้วยนะคะ เพื่อเบลล่าจะได้มีกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้เบลล่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ